ชื่อของนักแสดงหญิงคนดังเจิ้งช่วงกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหลังมีรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเธอได้โพสต์คลิปพร้อมกับสุนัขพันธุ์ชิบะอินุของเธอโดยเล่าว่าเธอกำลังป่วยและใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในสหรัฐซึ่งในข่าวระบุข้อความส่วนหนึ่งว่าบ้านเธอไม่ได้ทำความสะอาดมานานและแม้แต่สัตว์เลี้ยงของเธอก็ผอมลง แหล่งข่าวเผยว่าเมื่อเจิ้งช่วงย้ายไปสหรัฐอเมริกาครั้งแรกเธอใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมากเธอชอบแชร์ภาพงานปาร์ตี้และพาพ่อแม่ไปเที่ยวรอบโลกอยู่บ่อยครั้งอย่างไรก็ตามเนื่องจากไร้งานและการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายอดีตนักแสดงสาวจึงประสบปัญหาทางการเงินมาตลอด เมื่อต้นปีนี้เจิ้งช่วงถูกคุกคามโดยเจ้าหนี้ที่จ้างพวกอันธพาลในสหรัฐให้ตามล่าเธอเพื่อขอเงินชำระหนี้ต่อมาเจิ้งช่วงยอมรับว่าเธอไม่มีเงินเธอใช้ชีวิตด้วยเงินบำนาญของพ่อแม่และสัญญาว่าจะทำงานเพื่อชำระหนี้แต่เธอก็ยังคงมีปัญหาทางการเงินและต้องยืมเงินจากแฟนเก่าเพื่อประทังชีวิตต่อไป เจิ้งช่วงเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งหนึ่งเธอเคยได้ชื่อว่าเป็นดาราดังระดับแนวหน้าของจีนที่มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากกระทั่งเกิดเรื่องอื้อฉาวการหลีกเลี่ยงภาษีปัญหาการอุ้มบุญและข้อกล่าวหาว่าทอดทิ้งลูกสองคนจนเธอถูกห้ามปรากฏตัวบนจอภาพยนตร์ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่ามีคนเห็นเจิ้งช่วงกำลังทานอาหารในร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งในสหรัฐพร้อมแชร์ภาพของเธอโดยระบุว่าเธอมีใบหน้าบวมและหัวโล้นจนจำแทบไม่ได้ ขณะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าเจิ้งช่วงได้โพสต์ภาพตัวเองในวันครบรอบวันเกิดวัย สามสิบสาม ปีเป็นภาพที่เธอมีน้ำตาคลอเบ้าผมบางและร่างกายที่อ่อนแอแต่งตัวเรียบง่ายและใช้โทรศัพท์ที่อายุครบ สาม ปี อย่างไรก็ตามด้วยความที่นักแสดงหญิงไม่ค่อยจะมีความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์งานนี้ก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีข้อมูลอะไรยืนยันได้เลยว่าข่าวไม่ดีที่ออกมาเกี่ยวกับตัวเธอรวมถึงข่าวล่าสุดของเธอกับเจ้าโกชีสุนัขพันธุ์ชิบะวัยแปดขวบที่นักแสดงหญิงเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนั้นจะเป็นเรื่องจริงมากน้อยเพียงใด